ทีนี้ที่ดาวเสาร์กันบ้างเห็นไหมคะดาวเสาร์จะอยู่ที่ราศีกุมเนี่ย อยู่จนถึงวันที่ 19 พฤษภาคม 2018 เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิคุณอยู่ในเรือน มรณะ ปัตตนิอยู่ในเรือนมรณะเนี่ย เรามองในมุมบวกก่อนมุมบวกเนี่ยเราคิดว่าคู่ครองอาจจะการเปลี่ยนแปลงหรือมีการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดนหรือมีเกณฑ์ห่างกัน เกิดขึ้น เนื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคนนะอาจจะมีการย้ายบ้านย้ายที่ทำงานอะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้ามองในมุมลบเนี่ย หมายถึงปัญหาอุปสรรคนะโรคภัยด้วยคืออะไร คู่ครองคุณเนี่ย อาจจะเกิดปัญหาอะไรก็ได้ทีนี้ปัญหามันก็หลากหลายเนาะอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพก็ได้เป็นเรื่องการงานก็ได้เรื่องความคิดเห็นกับเพื่อนร่วมงานที่มันแตกต่างกันก็ต้องไปดูของแต่ละคนว่าเป็นเรื่องอะไรนะ ทีนี้ถ้าเรามองในเรื่องของความรักถ้าเตือนเรื่องความรักณเวลานี้เห็นไหม ตรงเนี้ยยังไม่มีดาวจรอะไรมัน จรอยู่เรือนปัตตนิคุณเนี่ยแสดงว่า บางคนนะ อาจจะไม่มีใครเข้ามาคุย หรือ บางคนในพื้นชะตาเดิมเขามีดวงดาวอยู่ในเนี้ย มีดวงดาวหลายดวงมากอันเนี้ยโอกาสที่จะมีคนเข้ามาคุยมันมีเพราะว่าในพื้นชะตาเดิมก็มีดวงดาวอยู่ ก็ระวังว่าอย่างนี้ถ้า การที่คนโสดเนี่ย คุณก็ต้องดูดีๆว่า มีใครเข้ามาคุยกับคุณเนี่ยแล้วคนคนนั้นก็เป็นยังไงใช้ระยะเวลาการในศึกษานิสัยใจคอกันให้ดีๆนะ หรือ คนที่หาคู่ผ่านแอปเห็นไหมตามข่าวที่เราดูมันก็มีก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงส่วนใครที่ความรักผิดหวังมาตลอดเนี่ยคุณสามารถ ไปดูดวงแล้วเช็ค ในพื้นชะตาเดิมคุณว่าเรื่องความรักคุณดีไหมถ้าความรักดีก็มีไป แต่ถ้าความรักไม่ดีคิดว่าให้ไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินการเลี้ยงดูพ่อแม่เถอะค่ะคุณจะได้ไม่พบความผิดหวังอีกนะ ไปพัฒนาหน้าที่การงานให้เจริญเติบโตหาเงินทองได้เยอะคุณก็เที่ยวไม่มีใครมาตามหึงหวงคุณแล้วก็ไม่มีใครมาว่าคุณใช้เงินเปลืองด้วย ส่วนสายเปย์ คุณก็ไม่ต้องไปเปย์ใครเพราะส่วนใหญ่จะผิดหวังไม่สมหวังนะคะ แล้วส่วนใครที่ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่เนี่ยบอกนึกว่า ถามใจตัวเองให้ดีๆว่าพร้อมที่จะทำหน้าที่สามีภรรยากันหรือยังครอบครัวคุณครอบครัวเขาต่างชาติต่างศาสนาไหมเพราะศาสนาก็มีข้อจำกัด นิสัยไลฟ์สไตล์เนี่ยไปด้วยกันได้หรือเปล่านะคะนี่ก็ฝากไว้เรื่องความรักนะ ทีนี้อยู่ที่ดาวศุกร์กันมั่งเห็นไหมคะดาวศุกร์เนี่ย ก็ยังอยู่จนถึงวันที่2มิถุนายนนะ แล้วได้ ตำแหน่งมหาอุด ตำแหน่งมหาอุดก็คือดาวศุกร์ดวงเนี้ย สมบูรณ์ เท่ากับว่าเป็นเรื่องของการ มีเสน่ห์มีความ โดดเด่นก็ได้ค่ะ มีสง่า ดาวศุกร์คนที่ดาวศุกร์เด่นๆเนี่ยเขาเป็นคนสวยแต่งตัวดีอะไรดีก็ได้เหมือนกันหมด ทีนี้ของคุณเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ กราพะอยู่ในสุภาเงี้ยมองว่าคนในครอบครัวคุณน่ะจะช่วยเหลือสนับสนุนให้ตัวคุณน่ะ ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เหมือนกันหรือคนในครอบครัวคุณน่ะอาจจะมีความสุข ในการที่เดินทางไปทำบุญในสถานที่ต่างๆก็ได้หรือบางคนมีการไปปฏิบัติธรรมบางคนก็อาจจะมีการ เขาเรียกว่านำทรัพย์สินที่คุณมีอยู่ไปสร้างผลประโยชน์ก็ประสบความสำเร็จ แต่ทีนี้บางคนน่ะอาจจะได้บ้านได้รถที่ถูกใจคุณเองก็ได้นะ ราพะ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนราพะสุภะอย่างเงี้ย เขาบอกว่า สิ่งใดที่คุณตั้งเป้าหมายไว้น่ะ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ มากน้อยต้องบอกนะไม่เท่ากันแต่ถ้าดูที่ดาวจรอย่างเดียวคือ มหาอุด อันเนี้ยประสบความสำเร็จแน่ๆ แต่บางคนก็ว่าเอ๊ะทำไม ทำแล้วมันประสบความสำเร็จน้อย อยู่ที่พื้นชะตาเดิมของแต่ละคนว่าดาวศุกร์คุณน่ะโดดเด่นมากน้อยเพียงใดแต่ช่วงเนี้ย แค่เป็นช่วงที่ดาวจรเนี่ยดาวศุกร์ดวงเนี้ยเขามีความโดดเด่นมาก มันอาจจะเป็นช่วง ที่บอกอะถ้าไปดูประกอบกับพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนมันจะแตกต่างเหมือนกัน เพราะว่าถ้าในพื้นชะตาเดิมคุณดาวศุกร์ก็เป็นมหาอุด ดาวจรเป็นมหาอุด อันเนี้ยคุณได้เยอะ ได้มากแต่ไอ้ที่ได้เนี่ยรู้ว่า ของแต่ละคนเป็นเรื่องอะไรคุณได้รถถูกใจนะรถคุณอาจจะเป็น ซื้อรถในราคาแพงอย่างคนไปทำเป็นมหาอุดเนี่ยนะแค่ว่าอย่างนี้ รถคุณน่ะอยู่ประมาณที่ หลักคืออาจจะเป็น ล้านขึ้นน่ะ รถคุณที่ซื้ออันนี้ก็ต้องแต่ละคนนะคะ หรือบางคนเนี่ย จะเกิด เขาเรียกว่าจะเกิดโชคลาภจาก ความรู้ที่คุณมีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะ การดนตรีต่างๆเรื่องของกินของใช้เรื่องของสวยของงามเรื่องงานฝีมือเรื่องขนมหวานต่างๆที่คุณ ทำอยู่ที่คุณคิดทำอยู่ หรือบางคนจะได้ลาภก็ได้ บางคนจะได้เป็นเงินสดก็ได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่ ตัวคุณว่าคุณทำอะไรอยู่ที่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ เพราะดาวศุกร์เป็นเรื่องของหอมก็ได้นะ สมมติคุณค้าขาย เทียนหอมอ่ะ เนี่ยอาจจะมีคนลูกค้าเข้ามาใช้ซื้อคุณไปเยอะก็ได้ช่วงเนี้ยช่วงประมาณเนี้ย ตั้งแต่เมษาถึง อีก2เดือนอะ เนี่ยก็ยังมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะนะก็ต้องดูแต่คนนะคะหรือเป็นร้านอาหารเองก็เหมือนกันอาจจะมีคนเข้ามาใช้บริการของคุณเนี่ยมากน้อยเนี่ยแตกต่างกันเพราะว่าพื้นชะตาเดิมที่บอกอะ ถ้าพื้นชะตาเดิมคุณเป็นมหาอุด ดาวจรก็เป็นมหาอุดอันนี้ลูกค้าเยอะ แต่ถ้าพื้นชะตาเดิมคุณเป็นแค่นิด ดาวจรเป็นมหาอุดนะคิดว่าลูกค้าเข้ามาแต่มันอาจจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหม ต้องไปดูองค์ประกอบต้องดูประกอบแต่ละสถานการณ์ด้วยนะเพราะว่าบางทีอาจจะ นิดเนี่ย แสดงว่า อาชีพที่เราทำอยู่เกี่ยวเรื่องของหอมหรืออะไรเนี่ยมันอาจจะมีสะดุดมีติดขัดไหมก็ต้องดูแต่คนนะคะว่ายังไงเนาะ แล้วทีนี้ถ้าเรามองอีกทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาหมายถึงว่าดาวศุกร์หมายถึงตัวแทนการเงินก็ได้ตัวแทนเรื่องความรัก ถ้าดาวศุกร์โคจรแล้วไปสัมพันธ์กับพระราหูเนี่ยเขาเรียกว่าคู่รุ่มหลงมัวเมา รุ่มหลงมัวเมานี่คือเรื่องอะไรล่ะ แต่ละคนที่จะรุ่มหลงแหละ อาจจะเป็นเรื่องของ ของสวยของงามก็ได้รุ่มหลงเรื่องการซื้อของออนไลน์ก็ได้หรือรุ่มหลงในการกินก็ได้ใช่ไหมแต่ละคนมันจะรุ่มหลงไม่เหมือนกันหรอกบางคนน่ะรุ่มหลงในการดูหนังก็ได้นะ หรือ รุ่มหลงในเรื่องของอะไรล่ะ รุ่มหลงในเรื่องของ เรื่องสายมูก็ได้เห็นไหม แต่ทีนี้มันมีรุ่มหลงสองอย่างที่ต้องระมัดระวังหนึ่งการรุ่มหลงเรื่องของการ ของมึนเมาทั้งหลาย อย่างเงี้ยต้องระมัดระวังหรือรุ่มหลงการท่องเที่ยวกลางคืนอย่างเงี้ยเห็นไหมก็ต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็การลุ่มหลงเรื่องความรักทีนี้การลุ่มหลงความรักเนี่ยมันก็ต้องแบ่งอีกอะ คนมีคู่ ถ้า ดาวศุกร์เนี่ยเป็นมหาอุด คุณจะมีความโดดเด่นมากมีความมีเสน่ห์ใครเห็นก็ดูแล้วดูดีมีคนอยากจะเข้ามาหาคุณเพราะดาวคู่นี้ดาวศุกร์กับพระราหูเนี่ยเขามีแรงดึงดูด ถ้าคุณรู้แล้วนะ คุณเองก็ต้องแต่งงานแล้วก็อย่าไปยุ่ง ไม่มีปัญหาอะไรตามมาแต่ถ้าคุณรู้แล้วคุณอยากเข้าไปลองกันเนี่ย มันมีปัญหาตามแน่ๆต้องบอกงี้นะส่วนคนโสดเองเหมือนกันคุณอาจจะเจอคนที่คนนี้หน้าตาดี ดูดีมีเสน่ห์คุยกันถูกคอเข้าอกเข้าใจกัน แล้วดันเป็นคนที่อกหักเหมือนกันอีก ก็ยิ่งเข้าใจกันไปใหญ่ มันมีเกณฑ์ที่ต้องให้ตัดสินใจไปใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันก็มีนะคือแบบอยู่ด้วยกันก็มีหรือบางคนมีเกณฑ์ที่ให้แต่งงานปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็รุ่มหลงเรื่องของถ้าไม่มองเรื่องความรักมันเป็นเรื่องหุ้นส่วนเนี่ย ระมัดระวังดีว่าอาจจะมีคนมาชวนคุณลงทุนทำไรเนี่ยคุณก็ต้องดูให้ดีเรื่องการลงทุนเพราะเดี๋ยวนี้การลงทุนมันก็มีแบบหลอกกันก็มีนะคะอันนี้ฝากไว้นิดนึงนะเพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันก็มีเยอะนะ ต้องดูแต่คนเลยนะคะ ทีนี้อยู่ที่ดาวพระราหูกันบ้าง ดาวพระราหูเป็นดาว จะอยู่จนถึงที่ 5 พฤษภาคม เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ อยู่เรือนสุภะ เป็นเรื่องอะไร มรณะสุภะเนี่ยเรามองในมุมบวกก่อนนะ จะมีบุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นกับคุณพ่อคุณเอง เจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ให้มีการเปลี่ยนแปลง มีการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดน หรือมีเกณฑ์ห่างกันเกิดขึ้น เนื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคน แล้วคนที่ทำงานต่างประเทศ ธุรกิจต่างประเทศ ธุรกิจความเป็นความตาย งานประกัน งานรับเหมาต่างๆเนี่ย นายถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะ จะดีมากน้อยก็ไม่เท่ากันอีก บางคนได้รับมรดก แต่ถ้าเรามองในมุมลบเนี่ย มรณะไปถึงปัญหาอุปสรรคโรคภัยคือใคร บุคคลอื่นนั่นแหละ หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยทำให้คุณพ่อคุณเนี่ย คุณพ่อคุณเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่คุณมีปัญหาก็ได้นะ หรือไม่สบายก็ได้ แต่ทุกคนก็ต้องไปปรับเปลี่ยนตามหน้างานว่าเป็นเรื่องอะไร พอน่าดูแบบภาพรวมเนี่ยนะไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนน่ะ เป็นยังไงบ้างกับเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่กับคุณพ่อคุณเป็นยังไงกันใช่ไหมคะของแต่ละคนนะ เรื่องสุขภาพสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของใบหน้าศีรษะไมเกรนความเครียดวิตกกังวลแขนปากท้องกระเพาะออฟฟิศซินโดรมอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเครื่องเพศทั้งหญิงทั้งชายสะโพกต้นขาเท้าฟันกระดูกเข่าโรคเกาต์เส้นประสาทโรคภายในโรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยูนะคะ ทุกคนมีการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีอยู่ใช่ไหมลองสังเกตเรื่องของน้ำตาลไขมันว่าสูงไหมถ้าสูงก็ถึงเวลาออกกำลังกายละออกแบบไหนก็ได้ทุกคนชอบทุกคนถนัดแต่นะแนะนำว่าการเดิน วันละ5 กิโลทุกเดือนทดลองดูนะคะถ้าน้ำตาลไขมันลดลงแล้วก็ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้เพราะเราเข้าสังคมผู้สูงอายุละก็ต้องให้ร่างกายแข็งแรงไปหน่อยจะคล่องตัวส่วนคนที่น้ำตาลไขมันปกติออกกำลังกายเหมือนกันค่ะร่างกายจะได้แข็งแรง ทีนี้ขอเตือนนั่นก็ไปดู ดวงกัน คืออันนี้เป็นประสบการณ์ของตัวเองนะ20 ปีที่แล้วเนี่ย ไม่ได้เรียนโหราศาสตร์ดูดวงไม่เป็นก็ไปนั่งดูดวงเหมือนกันเขาทักว่ามีเคราะห์ต้องสะเดาะเคราะห์นะใช้เงินตัดเล็บตัดผมใช้เงิน 3,000 ซึ่งเราไม่ได้เชื่อการสะเดาะเคราะห์แบบเนี้ย เราก็ไปทำบุญปกติของเราเนี่ยทำบุญถวายสังฆทานต่างๆ กลับมาบ้านคือสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างเงี้ย มาหลายปีมากผลปรากฏว่ามีปัญหาเกิดขึ้นแต่เราพ้นปัญหาตรงนั้นมาได้นะมีคนมาช่วยเหลือนะลงว่าอาจจะเกิดจากบุญกุศลที่เราทำเนี่ยแหละแต่นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนตัวนะ ก็เลยแนะนำว่าถ้าเจอกันแบบนี้ให้ไปทำบุญ กลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปขอพรท่านไปล้างเท้าท่านนำน้ำล้างเท้าเนี่ยมาอาบ หรือผ้าถุงแม่คุณเนี่ย มาครอบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าได้ ใช้ผ้าถุงพกไว้ในกระเป๋าสตางค์ได้เหมือนกัน อันนี้คือพูดง่ายๆว่า มันเป็นความเชื่อของคนโบราณ แต่น้าคิดว่าทดลองทำดูก็ไม่เสียหาย เราไม่ต้องเสียเงิน แล้วสิ่งใกล้ตัวคุณคือการสวดมนต์กับนั่งสมาธิแหละ อันนี้จะต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติ น้าก็ขอแนะนำเรื่องการนั่งสมาธิละกัน เพราะว่าหลักสูตรที่น้าศึกษามาเป็นของหลวงพ่อวิริยังวัดธรรมมงคลนะคะ ก็จะมีการเดินจงกรม มีการ นั่งสมาธิ บริกรรมคำว่าพุทโธ เอาไว้ที่ไหนก็มีที่เลือก คือ หน้าผากหัวใจท้อง คุณชอบอวัยวะส่วนไหน คุณก็ไว้ที่ส่วนนั้น จะเดิน จะนั่ง จะยืน จะนอนเนี่ย ทำได้หมด คุณก็ทำกันไว้วันละเล็กวันละน้อย เหมือนการหยอดกระปุกออมสินนะคะ วันหนึ่งกระปุกออมสินไปเนี้ยเต็ม บางทีไม่ทันเต็มอ่ะทุกคนเป็นของเก่า กระปุกออมสินไปเนี้ยจะถูกเบิกใช้โดยอัตโนมัติ มาช่วยเหลือคุณ เวลาคุณเกิดปัญหาเกิดขึ้น จะช่วยเหลือได้อย่างไร คนที่ปฏิบัติจะรู้ ส่วนใครเป็นโรคนอนไม่หลับ โรคเครียดต่างๆ เวลานอนคุณก็พุทโธไปเรื่อยๆ โรคต่างๆเนี่ยจะค่อยๆคลี่คลายไปทางที่ดีได้ ทีนี้ก็ขอพูดถึงเรื่องกรรมนะคะ กรรมเนี่ยมี2ประเภท คือกรรมดี กรรมไม่ดี กรรมคืออะไร กรรมคือการกระทำ กรรมของเราคือการกระทำของเรา ไม่มีใครสามารถแก้กรรมให้เราได้ นอกจากตัวเราเอง โดยวิธีไหน ตามหลักศาสนาที่แต่ละคนนับถือ หลักคำสอนพระพุทธเจ้า ศีลห้า การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้สิ่งที่คุณเจอน่ะเบาบางลงไป และเกิดสิ่งดีๆกับตนเอง แต่ทุกคนน่ะก็จะเชื่อจากปากนะอย่างเดียวก็ไม่ได้ ทุกคนน่ะก็ต้องใช้หลักการวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย คือการทดลอง สุดท้ายชีวิตคือการเดินทางนะคะ ถนนของทุกคนเนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนสู้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีที่สุด ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหน ทุกคนน่ะสามารถตัวรอดกันได้ ปัญหาอุปสรรคที่ทุกคนเจอเนี่ยคือแบบทดสอบอย่างดีเลย ถ้าคุณผ่านกันไปได้เนี่ยจะเป็นการพัฒนาตนเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จะทำให้คุณแกร่งขึ้น เก่งขึ้น ใจก็แกร่ง ก็ขอฝากทุกคนจงรักษาศีลสวดมนต์นั่งสมาธิตามวันเวลาที่คุณสะดวก จะช่วยคุณมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็ไว้เจอคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปกัน แล้วก็ที่กดติดตามต่างๆ กดแชร์ ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีมีความสุขนะคะ ถ้าในคลิปนี้มีเสียงอะไรบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ